ในหลวงพระราชินีทอดพระเนตรการแสดงละครนอกเรื่องสังทอง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรการแสดงละครนอกเรื่อง สังทอง ตอนมณฑาลงกระท่อมจัดโดยมูลนิธิสมาคมสตรีอุดมศึกษาแห่งประเทศไทย ในพระอุปถัมภ์ของสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบวันที่ 28 กรกฎาคม 2567 ณ หอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยเขตห้วยขวางกรุงเทพมหานคร เมื่อเสด็จพระราชดำเนินถึงนางสาวสุดาวรรณหวังสุภกิจโกศลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม นางสาวอัญชุลี สิมเสถียร ประธานกรรมการมูลนิธิสมาคมสตรีอุดมศึกษาแห่งประเทศไทย พร้อมด้วยคณะกรรมการจัดงานเฝ้ารับเสด็จ จากนั้นเสด็จเข้าหอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ประธานกรรมการมูลนิธิสมาคมสตรีอุดมศึกษาแห่งประเทศไทย กราบบังคมทูลเบิกผู้ทำคุณประโยชน์และผู้สนับสนุนการจัดงานเฝ้า รับพระราชทานของที่ระลึกเสร็จแล้วพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นางยุธิกาอิสรางกูลณอยุธยารองปลัดกระทรวงวัฒนธรรมรักษาราชการแทนปลัดกระทรวงวัฒนธรรม และนายประสบเรียงเงินอธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรมเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสูจิบัตรแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินี จากนั้นพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นางโสภาวรรณมงคลธรรมากุลรองประธานมูลนิธิสมาคมสตรีอุดมศึกษาแห่งประเทศไทยและนายอิสริยะบุญสว่างกรรมการและเลขาธิการมูลนิธิสมาคมสตรีอุดมศึกษาแห่งประเทศไทยเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายหนังสือที่ระลึกแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีศาสตราจารย์ นายแพทย์พงษ์รักษ์ศรีบัณฑิตมงคลอธิการบดีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่และนางพนิดาสันติสุขธีรวุฒิเฝ้าทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายหนังสือที่ระลึกแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินี จากนั้นนางเบญจวรรณ สั่งนิตกรรมการและมูลนิธิสมาคมสตรีอุดมศึกษาแห่งประเทศไทยและประธานกรรมการอำนวยการจัดงานกราบบังคมทูลรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดงาน จากนั้นทอดพระเนตรการแสดงรำถวายพระพร การแสดงละครนอกเรื่อง สังทอง ตอนมณฑาลงกระท่อมและการแสดงระบำรำฟ้อนถวายพระพรด้วยใจรักและภักดีเมื่อการแสดงจบแล้วพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ ประธานมูลนิธิสมาคมสตรีอุดมศึกษาแห่งประเทศไทย ศิลปินแห่งชาติผู้กำกับการแสดงและครูผู้ฝึกซ้อมเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานช่อดอกไม้สมควรแก่เวลาจึงประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินกลับ ทั้งนี้มูลนิธิสมาคมสตรีอุดมศึกษาแห่งประเทศไทยจัดแสดงละครนอกเรื่อง สังข์ทอง ตอนมณฑาลงกระท่อมขึ้น เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบวันที่ 28 กรกฎาคม 2567 โดยมีศิลปินแห่งชาติสาขาต่างๆ อาทิ นายสุประวัติ ปัทมสูตร ศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดง แสดงเป็นนางมณฑานายสมชายทัพพรศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงขับร้องเพลงไทยเป็นผู้ขับร้องและศิลปินรับเชิญรวมทั้งนักแสดงสมัครเล่นจากชมรมนาฏศิลป์ดนตรีไทยอุดมศึกษา ในมูลนิธิมาร่วมแสดงด้วยความเต็มใจและทุ่มเทเต็มกำลังความสามารถเพื่อถวายความจงรักภักดีในโอกาสมหามงคลครั้งนี้ด้วย บทละครนอกเรื่อง สังข์ทอง พระราชนิพนธ์ของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย มีเค้าโครงเรื่องมาจากสุวรรณสังคชาดก ในปัญญาชาดก ถือเป็นหนึ่งในชาดกพุทธประวัติเป็นนิทานพื้นบ้านในภาคเหนือและภาคใต้ ซึ่งได้กล่าวถึงสถานที่ต่างๆในเนื้อเรื่องสังข์ทอง ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีมีพระราชปณิธานในการที่จะทรงอนุรักษ์และฟื้นฟูศิลปวัฒนธรรม โดยการสืบสานรักษาและต่อยอดตามพระราชดำริของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่ทรงห่วงใยและทรงให้ความสำคัญกับศิลปวัฒนธรรมของไทย เพื่อให้คงอยู่กับคนไทยตลอดไป โดยละครนอกเป็นศิลปะการแสดงอีกรูปแบบหนึ่ง อันเป็นเอกลักษณ์ของชาติเป็นละครที่พัฒนามาจากละครชาตรี แต่เดิมมีตัวละครเพียง 3-4 คนอย่างละครชาตรีและผู้แสดงเป็นชายล้วน